โอเคนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ คันแรกของโลกนะครับค่ายืนยันเลยนะครับว่าคันนี้เป็นคันแรกของโลกนะครับ Next Gen นะครับ 2022 ตัวใหม่นะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ กุญแจรีโมทสตาร์ทนะครับคันแรกของโลกนะครับ ในรุ่นของ Next Gen รุ่นนี้นะครับนะครับเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ ทางเราก็ติดตั้งนะครับโปรแกรมเสร็จร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Remote Start Kit นะครับ OEM ของแท้นะครับ Ford Fomoco นะครับ เดิมๆนะครับ รุ่นนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าสั่งสตาร์ทรถด้วย แอปพลิเคชันนะครับ Ford Pass อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับสังเกตกุญแจจะไม่มี รีโมทสตาร์ทมาให้นะครับ ต่างจากตัวนอกนะครับ พวก F150 นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับเขาจะมีกุญแจรีโมทสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับ นะครับ ใครที่สงสัยไปดู YouTube ได้นะครับ F150 ตัวนอกจะเป็นรีโมทสตาร์ทมาจากโรงงานนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับไม่ให้มานะศูนย์บ้านเราไม่ให้มานะครับ ก็อาจจะเป็นการขายในอนาคตของเขานะครับของรุ่นนี้นะครับเป็น Ranger นะครับบ้านเรายังไม่มีนะครับ แต่รุ่นนี้ให้แอปสตาร์ทนะครับ ด้วย Ford Pass มานะครับตัวนี้นะครับ อันนั้นผมไม่พูดถึงนะครับ ตัวนั้นสั่งสตาร์ทด้วยมือถือได้อยู่แล้วนะครับ แต่รีโมทนะครับเราก็มีประโยชน์นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยครับสั่งสตาร์ทรถนะครับ ด้วยกุญแจได้นะครับ เดิมๆนะครับกุญแจจะไม่มีปุ่มสตาร์ทนะครับ ของเดิมเราลบออกนะครับ ก็อยู่ในระบบนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทในรถได้ปกตินะครับ แต่ต้องกดปุ่ม แต่ตัวนี้นะครับสั่งสตาร์ทด้วยกุญแจได้เลยนะครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆกุญแจนะครับโลโก้เป็น Raptor นะครับ Ranger Raptor นะครับ ก็คือเอามาจากของ Ranger F150 Raptor ตัวนอก 2022 นะครับ นี่ครับแท้มีเลข Part Ford นะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่ครับ จะมี 4 ปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูครับ มีไฟด้วยนะครับ บอกสถานะนะครับ เครื่องยนต์ติดจะมีไฟสีเขียว เครื่องยนต์ดับจะมีไฟสีแดงนะครับ ผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ กล้ายืนยันว่าคันแรกของโลกครับ คันนี้ครับเพิ่งเสร็จร้อนๆเลยครับ ผมเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆนะฮะ ก็ทำอยู่หลายวันนะฮะหลายวันเหมือนกันนะครับ บอกเลยนะฮะคันนี้ครับ โอเคอย่ารอช้านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันดูเลยนะครับ นะครับ ติดเรียบร้อยครับ นี่ครับ สั่งสตาร์ทด้วยกุญแจแท้นะครับ Fomoco นะครับ F150 ตัวนอกมีโลโก้ Raptor นะครับ นี่ครับ ก็ คันแรกของโลกครับกล้ายืนยันเลยครับ คันนี้ครับรีโมทสตาร์ทนะครับ คันแรกของโลกนะครับ สำหรับรุ่น Next Gen นะครับรุ่นเก่าเราไม่พูดถึงนะ ก็ติดกันไปเยอะแล้ว แต่รุ่นนี้ Next Gen นะครับสำเร็จแล้วครับ คันแรกนะครับ นี่นะฮะ ก็สั่งสตาร์ทได้สั่งดับได้นะครับ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ รถจอดตากแดดร้อนๆนะครับ ลงไปกินข้าวจอดข้างถนนนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยได้กุญแจนะครับ ก็เหมือนกับแอปเลยนะครับ แอปมือถือเลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใครที่ขี้เกียจไปเปิดแอปนะครับ ตัวนี้เสถียรครับ ตัวนี้รับรองครับติดทุกครั้งนะครับนี่นะครับ แต่ก็ข้อจำกัดของเขาก็จะมี หนึ่งอย่างนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยสามารถสตาร์ทได้ 2 ครั้ง ไม่ใช่วันหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถสตาร์ทรถได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือหมายความว่ายังไงนะครับ เหมือนแอปนะครับ บางคนก็รู้ไปแล้วนะครับ สามารถสตาร์ทผ่านแอปได้ 2 ครั้ง ถ้าจะสตาร์ทครั้งต่อไปก็ต้องไปเปิดกุญแจนะครับ on off กุญแจ1ทีก่อนนะครับ ถึงจะสตาร์ทครั้งต่อไปได้นะครับก็เป็นระบบ safety ของรถยนต์ฟอร์ดนะครับ สั่งสตาร์ทระยะไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือ remote start นะครับ ได้ สองครั้งต่อ 1 การ off on กุญแจนะครับนะฮะถ้ายังไม่เข้าใจยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมี อาจจะรีวิวให้หลังคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ ก็ดีใจนะฮะที่ทำคันแรกได้นะครับนะฮะคันแรกของโลกนะครับคันแรกอาจจะคันแรกของไทย แล้วก็คันแรกของโลกนะฮะผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเห็นก็ยังไม่มีใครทำผมก็ นี่ครับลองคันแรกเลยนะครับเพราะลูกค้าก็สั่งมานะฮะอยากได้กุญแจตัวนี้ด้วยนะครับแอปเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ เพราะว่า แอปบางทีถ้าไม่มีสัญญาณเนี่ยเราก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ บางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ย อยู่ในระยะสตาร์ทรถเนี่ยครับก็ระยะประมาณ 400 เมตรสตาร์ทได้นะครับ ไกลกว่ากุญแจเดิม 1 เท่าตัวนะครับความถี่ของเขาจะนานจะอยู่ไกลกว่านะครับสตาร์ทรถได้ไกลกว่าความสามารถของเขานะครับ ที่สำคัญมีไฟบอกที่กุญแจนะครับนะครับ ลูกค้าที่ใช้ NEXT GEN นะครับ ผมรุ่นอื่นผมยังไม่ชัวร์นะ แต่รุ่นนี้ Wildtrak 2.0 ขับ 4 เทอร์โบคู่ ได้เรียบร้อยนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับ การันตีเลยครับ รับประกันไม่ส่งผลต่อระบบตัวรถนะครับ ไม่ส่งผลต่อระบบประกันของรถนะครับ เราไม่มีรื้อรถนะครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟ ไม่มีจ้ำสายไฟ ขณะทำลูกค้าสามารถยืนดูนะครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ มาดูได้นะครับเราให้ดูนะครับ หมดเปลือกเลย เป็นงานโปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับ add กุญแจใหม่นะครับ แล้วก็config ค่าในกล่องใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ เรารับประกันนะครับ 100%ถ้ารถมีปัญหา หรือว่าเกิดจากการเราติดตั้งไปแล้วทำให้รถรวนมีปัญหานะครับ เรารับประกัน 100%นะครับ ในส่วนของการทำกุญแจตัวนี้นะครับ ใครที่ ใช้ตัวนี้หรือมีแผนที่กำลังจะซื้อตัวนี้ Ranger Everest นะครับ นี่ครับ คิดไปได้เลยนะครับ อนาคตนะครับ รองรับนะครับนี่คันแรกของไทย คันแรกของโลกแน่นอนนะครับ NEXT GEN Remote Start นะครับ แท้ ย้ำว่าแท้ แท้สังเกตยังไง ไฟที่กุญแจ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ย้อนไปดูคลิปนะครับ เก่าๆนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แท้ต้องมีไฟที่กุญแจเท่านั้น ไม่มีก๊อปทั้งนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลข part Ford จะมีนะครับ นี่เรามีเลข part Ford เป็นตัวนอกนะครับ ตัวใหม่มีเลขโลโก้ Raptor ให้ด้วยครับ นี่อย่างเท่ครับ กับ Ranger แต่กุญแจเราเป็น Raptor ครับ นะครับ โอเคนะครับก็ ระบบอื่นๆก็เหมือนกันรุ่นเก่าทุกอย่างนะครับใครที่เคยใช้อยู่แล้วก็เหมือนกันทุกอย่างต้อง ระบบสตาร์ทต้องไปกด on ในรถเพื่อให้รถสตาร์ทได้นะครับเป็นระบบ safety ของเขานะครับก็วันนี้ ขอรีวิวไว้แค่นี้นะฮะก็ ฝากไว้ด้วยครับจากFord Option Service นะครับแล้วก็ Import Custom Wheel ของเรานะครับมีล้อแม็กให้เลือกมากมายนะครับระบบรถยนต์ Ford นะครับเทคโนโลยีอัปเกรด Retrofit นะครับอยากได้ตัว low เป็นตัวใหม่นะครับอยากได้ตัวเก่าเป็น Full Option เรายินดีให้คำปรึกษานะครับบางอย่างก็ทำได้บางอย่างไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้นะครับก็ วิจัยกันไปนะครับแต่ละฟังก์ชันนะครับก็คิดค้นกันไปนะครับก็คันนี้สำเร็จแล้วนะครับคันแรกนะครับย้ำว่าคันแรกเลยนะฮะภูมิใจนะฮะ ก็ มีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับที่ Ford Option นะครับโอเคสวัสดีครับ